อีใช่มาใส่ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MuTORA กันด้วยนะคะทีนี้ก็อยู่กับเสือและรายการพลีชีพกันพลากันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราอยู่กับตัวนี้เลยนะคะ เป็น Entrygrade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ Build Strike Exceed Galaxy นั่นเองค่ะ หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ งามๆ Build Fighter กันอีกแล้ว ตอนนี้เรายังคงอนอัวอยู่กับ Build Fighter นะคะ ไม่ไปไหนเพราะว่าตัวที่รอจ่อรีวิวก็อีกตัวหนึ่งก็ยังคงเป็นภาค Build Fighter อยู่นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูตัวจริงเขากันเลยค่ะชวิง ตัวเขาก็จะมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นเพียวๆ ขาวๆ เราว่าสวยอยู่นะ Entrygrade เขาก็จะ confirm มาเลยนะคะว่าอ่าไม่ต้องใช้กรรไกรตัดนะคะ แกะแล้วก็ประกอบได้เลย แต่ด้วยความที่มันสามารถแกะประกอบได้เลยเนี่ย รอยแผลมันก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึง ซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่เรานะไม่ชอบเอามากๆนะคะ คือเป็นคนไม่อยากจะให้แบบกันพลามีร่องรอย จะพยายามแบบชอบเก็บเกรดรอยเกรดให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่ว่าตัวนี้แบบมันไม่ใช่ของเรา <laughs> ไม่ใช่ของเราเพราะฉะนั้นไม่ต้องประณีตมากค่ะ เดี๋ยวพี่เขาก็เอาไปทำต่อนี่เอง ก็ขอบพระคุณคุณเนี้ยวอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นงานของคุณเนี้ยวอีกแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูเขาใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปชมภาพกันใกล้ๆนะคะ ตัวนี้ สวยงามอยู่นะ ทำรายละเอียดมาก็ใช้ได้นะคะ ใครสายแบบชอบตัดเส้นติด decal เพิ่มเติมก็ติดได้เลย ถ้าติดเพิ่มมันก็สวยนะ ตัดเส้นเพิ่มก็สวย หรือคุณจะไปทำลายเพิ่มมันก็ได้นะ จริงๆเรียบๆแบบเนี้ย เหมาะกับคนที่แบบชอบ custom มาเนาะทำลายเพิ่มอะไรอย่างนี้ หน้าตานะคะ ไม่เพี้ยนอยู่แล้ว ของลุงบัน <laughs> ถ้าลุงเพี้ยนแล้วใครจะทำเหมือนไม่มีอีกแล้ว ของที่ให้มาในกล่องก็จะมีโล่นะคะหนึ่งชิ้นนี่แล้วก็ อันนี้เป็นปืนก็ได้ หรือว่าจะเป็นดาบก็ได้นะคะ ดาบแสงกับปืน เท่าที่ดูตามกล่องนะ แล้วก็ไรเฟิลปกตินะคะ สายทำสีนี่ก็ทำสีเพิ่มได้นะ สวยงาม แล้วก็ด้านหลังนะคะ น่าจะเหมือนกันทุกตัวแหละ น้องอีโอลิเซเนี่ยน่าจะชอบ แพ็คหลังเป็นยานนั่นเอง แต่ว่ามันมันกลับร่างเดิมยังไงนะจำไม่ได้ ตรงนี้มันต้องมันน่าจะต้องหักนะคะหักกลับเข้ามา แล้วมันก็จะเป็นยานเอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ตรงนี้ก็เหมือนยานอยู่ เป็นยานแบบเรียบง่ายอยู่นะ ไม่เหมือนไม่เหมือน full package กับ starbuildstrike นี่ว่า full package ดูอลังการสุดละ อันใหญ่ๆ ปีกหนาๆ ตัวนี้เหมือนเน้นพลังขับเคลื่อนไหมอะมันดูแบบเหมือนจะอิงความคล่องตัวยังไงก็ไม่รู้ พอใส่เข้าไปก็จะแบบนี้เลยนะคะ การประกอบก็ง่ายมากไม่เจ็บมือ และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาแบบดูตัวแน่นอะ แน่นที่แน่นที่แบบว่าเราแบบสามารถขยับเล่นได้นะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอนานๆไปจะง่อยหรือเปล่าเอาหลุด <laughs> มันแน่นดีอะเนี่ยดูดิ แต่ว่าแน่นก็จริงแต่สามารถขยับได้นะนี่ จุดขยับดีค่ะ จุดขยับแบบไหลลื่น ไม่ได้ว่าแน่นจน แตะไม่ได้หักกึกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละพอนานๆไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาจะยังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่านี่เลยนะคะ เอวก็ไม่มีหลวมนะ ยืนได้นะคะตัวนี้ใส่ยานก็ยังยืนได้ ใส่ยาน เพราะว่ายานมันไม่หนัก ไหนยืนโชว์เขาสิลูกนี่ ใส่ยานก็ยังยืนได้ค่ะนี่ผ่านผ่านตัวนี้และนี่ก็คือ Build Strike Exceed Galaxy นั่นเองนะคะ ชดา ตัวนี้เนี่ยก็เป็น Entrygrade ตัวแรกของเสือเลยนะคะ ตั้งแต่มีลายนี้ออกมาก็ยังไม่เคยแตะสักตัวเลย จริงๆก็มีอยู่แต่ว่าเออยังไม่ได้ประกอบก็ประกอบตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ มันข้อดีของมันก็คือเหมือนมันจะแยกสีมาเลยอะนะ ก็แบบมันไม่ต้องมีสติกเกอร์ติด คือมันก็แยกมาให้แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าแยกดีเท่ากับ เอ็ม จี หรือว่า เอ็ม จี เอส ดี อะนะ อืม ถามว่ามันมันดีกว่า เอช จี ไหม เอาจริงๆ high grade มันก็ต้องดีกว่าเนาะ high grade ดีกว่าแหละ เพราะว่า high grade น่าจะเก็บเก็บรอยเกรดได้ง่ายกว่า เพราะว่ามันตัดเอา อันนี้แบบรอยแผลค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเก็บมันจะมันจะดีขึ้นไหม แต่รอยมันก็เหมือนพอจะตะไบออกได้นะคะ เดี๋ยวตอนที่ประกอบตัวของตัวเองเนี่ยอาจจะลองเก็บงานให้มันเนียบกว่านี้ ตัวนี้ก็ แบบนี้ไปก่อนก็แล้วกัน <laughs> ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองไปหาจับจองกันได้ รอไหมผมรอไหมทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาติดตามกันนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นตัวไหนก็รอติดตามกันได้นะคะ รักทุกคนครับจุ๊บบ๊ายบายค่ะ